ลา ลานานๆลา โอเค เดี๋ยวเพลงนี้ swinging สลับนิ้วขึ้นลง นิ้วนี้ลง อย่าเพิ่งปล่อยจนกว่าอีกข้างหนึ่งจะลง เหมือนเรากับนั่งชิงช้า ข้างนี้ลง ข้างนี้ขึ้น จะให้ข้างนี้ลงก่อนแล้วข้างนี้ค่อยขึ้น นะคะ อย่างนี้ สลับกันขึ้น ลง ขึ้น ถ้าเราลาปล่อยก่อนแล้วค่อยกดตัวนี้ได้ไหม ไม่ได้ อ่ะ กดอ่านก่อน ทำเส้นสีฟ้า เอาใหม่นะ กดให้ตรงนิ้ว 3 4 2 อีกครั้งหนึ่ง 1 2 3 ไป ลา มีเอาใหม่ 3 4 ลา มี ลา มี ลา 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 3 4 ลา มี เอาใหม่ 3 4 ลา มี ลา มี ลา ลานานๆ ลา โอเค ต่อไปหน้านี้ ทูทอมเมน อ่านว่า อย่าเพิ่งปล่อยจนกว่าจะกดอีกข้างหนึ่ง ลา ลา มี มี ลา ลา 3 4 กด ลา 3 4 ลา ลา มี มี ลา ลา มี 2เอาใหม่ ตัวนี้แช่ไว้ เพราะว่ามันเป็นตัวสี ขาว มีค่า2จังหวะ ตัวนี้มีค่า1จังหวะ 3 4 ลา ลา มี มี ลา ลา มี เอาใหม่ ลองโน้ตด้วยนะคะ 3 4 ลา ลา มี ลา ลา 2 ต่อไป มี มี ลา ลา ตัวนี้แช่ไว้ ลา 2 ตัวที่